อ่ะห้ามเราตอนนี้เราอยู่ในแมป ชื่ออะไรวะอ๋อกูขึ้นให้แล้วกัน โอเคเดี๋ยวกูตัดต่อขึ้นให้แล้วกันโอเคไปไปไป กูเป็นหน่วยอะไรวะ โอ้ยเชี่ยกูเป็นหน่วยไอ คนก่อสร้างวะเฮ้ยแล้วมึงทำเชี่ยกันนั่นน่ะ เฮ้ยมึงมานี่ดิ โป้งเชี่ยลั่นกระบาลเป็นหนึ่ง เฮ้ยมึงตรงนั้นน่ะ เจอกู ทำดิ เจอกู กูแค่โชว์โง่เฉยๆอะคือกูเล่นสายนี้ไม่เก่งเท่าไหร่นะ มึงไม่ต้อง โอเคกูเกิดมาละแล้วกูต้องเปลี่ยนคลาส เป็นคลาสนี้ แล้วก็รอเกิดใหม่ กูพร้อมละ ไอ้ก็เหมือนตำรวจเฝ้ายามเลย กูเหมือนแบบคนเฝ้ายามเฮ้ยว่าทำเชี่ยอะไรนั่นน่ะ เฮ้ยอะไรวะ ทำเชี่ยอะไรกันเฮ้ยแดกเพื่อนกูเหรอ เฮ้ยพวกมึงอะ reload ไอสัตว์ reload อยู่ไหนไหม พร้อมลั่นกระบาลแล้วไอ้เหี้ย บอลใช่ไหม โป้งไม่โดนพ่อมึง ซ่อ มาไอ้เหี้ย เปลี่ยน เฮ้ยมึงทำเชี่ยอะไรเพื่อนกูวะ ซ่อ กูเกือบตายครับคุณซ่อ เกือบแล้วกู First Blood ออกมานี่ดิ โป้งลั่นกระบาลเป็นหนึ่งตัวไอ้สัส โอ้ยปิงขนาดนี้ให้พ่อกูเล่นไป โอเคพอลั่นกระบาลต่อแล้ว โป้ง เสร็จไปอีกหนึ่ง เอ้ย ดีดีดี โอ้ยเชี่ยละ เครื่องกูกระตุกชิบหายเลย เอ้ยเชี่ยอะไรนั่นน่ะ โป้งเชี่ย กูต้องลงไปช่วยเพื่อนละ กูมาแล้ว ต่อ เอาคนมันเคลียร์ไปเลย กูพร้อมเล่นกระบาลของมึงแล้วนะ โป้ง First blood โผล่มาดิ
Hey guys,
ป้องลั่นกระบาลไปอีกหนึ่ง อยากเข้าไปซัดซอมบี้ใกล้ๆหรอ กูไม่ใช่ความคิดที่ดีเท่าไหร่ เชี่ยละ กูพูดถูกมันไม่ใช่ความคิดที่ดีเท่าไหร่ ชิว ชิว ฮึบ ก็อยู่ในนี้ก็ได้ใช่ไหม มีม้าซะด้วย โอ้ยชิวชิวไปกี่กูชิวชิวชิวไอ้สัสชิว อิวไอ้ซอมบี้ฉันต่ำ อิว ไอ้แค่นี้มึงเห็นกูโดนฆ่า อะไร โอ้ย โอ้ยจะไม่ระเบิด มึง อ่ะ เอ้ย สมิระเบิด สมิระเบิด สมิระเบิดเนี่ย กูไม่กลัวมั้ง โอ้โอ้โอ้ ไปไง แล้วพวกที่เหลือมันหายไปไหนหมด อยู่ก็ตายหมดเลยอ่ะ เอาแล้วมันตายกันหมดเลยไง แล้วมันตายกันหมดเลยไง แล้วไม่เสือกตายกันหมดเลยไงโว้ย พูดเถอะ อะไรวะโอ้เจ็บเจ็บ ยิบ ยับชบ Perfect guys. โอเคทีนี้ก็วางไว้ตรงนี้ เชื่อวะแล้วประตูมันอยู่ตรงนี้ได้ไง ชิว ชิวอ้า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  อ้า โอ้ thank you. อะไรมันเกิดอะไรขึ้นโอ้โห มืออะไรมาเอ้ยเชื่อเลย เจอสมหน้าไอ้ควาย เอามึงไปเดินไปไหนอ่ะ แพะอะไร เฮ้ยทำไมถือแบบเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อเพื่อนกู ทำดี แพะของกูเหรอ อะไรนั่นน่ะ ชิว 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 ไปทางนู้น ไม่ เพื่อนกูเหรอ อะไร เออ เฮ้ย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 เดี๋ยว AFK แค่แป๊บเดียว ไอ้สัสนั่นแหละ gameplay ของมัน ถ้ามึงอยากเล่น มึงก็ไปเล่น ถ้ามึงอยากโดนซอมบี้แดกแบบนี้ก็เข้าไปเล่นไป bye กด sub ให้ด้วย กด sub ให้กูด้วยนะมึงเอาขวานเชี่ยนี่จามหน้าของมึง ให้กูจามซอมบี้เหี้ยเจอกูแน่ ถ้ามึงไม่กด sub